Assign Joint ทั้งหมดนะครับ เราก็จะทำการทดสอบนะครับด้วยการ นะครับเข้าไปทำงานในส่วนของโหมด Animation นั่นเอง ด้วยการคลิกปุ่ม Anim นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่านะครับคลิก Maximize ดู นะครับ จอยทุกชิ้นนะครับมีหน้าที่รับผิดชอบบน Vertex ทุก Vertex ของตัวโมเดลนะครับ เมื่อทำการ Play นะครับ เราก็สามารถที่จะทำ Animation จากการ Import นะครับไฟล์นามสกุล .bvh เข้ามาควบคุมตัวละครนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำ Animation เลยเพียงแค่เรา assign ในส่วนของ Vertex นะครับ ทั้งหมดของตัวโมเดลที่เราต้องการนะครับ เข้ากับตัว Joint นะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำ Animation นะครับ ด้วยการใช้เทคโนโลยีของ Motion Capture นะครับ ร่วมกับการทำงานของ Milkshape นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ นามสกุล .bvh ที่ เป็นการเล่นเฟรม animation ที่มีการเดินไปแล้วก็เดินมานะครับเปรียบเสมือนกับการเดินตรวจการนั่นเองนะครับ ครับผมก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะเข้าใจคอนเซปต์การทำงานนะครับ ของการ Import 2 ไฟล์เข้ามาร่วมกันทำงานก็คือไฟล์นามสกุล .bvh แล้วก็ไฟล์ที่เป็นโมเดลที่ได้จากการทำ 3D Max หรือว่า Maya นะครับ ก็เราสามารถที่จะนำเอาไฟล์ .bvh ตัวนี้นะครับไปใส่ให้กับโมเดลตัวอื่นเพื่อที่จะทำพื้นฐาน animation นะครับก็สามารถที่จะทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ และขั้นตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ